อะไรที่จะให้ท่านนายกประสิทธิ์รวมถึงนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนะพอที่จะช่วยพอที่จะแก้ปัญหา
เรียนหัวหน้าส่วนงานราชการทุกท่าน กับผม ในนามตัวแทนชาวบ้านตำบลนาสามทุกหมู่บ้าน นาสาม จัดโครงการ โรงเรียนเศรษฐกิจพอเพียงขึ้น เพื่อใช้เป็นสถานที่สำหรับการถ่ายทอดความรู้ทางปฏิบัติตามหลักการปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งในโรงเรียนเศรษฐกิจพอเพียง ประกอบด้วยโครงการย่อยๆ 16 โครงการได้แก่ชุมชนเข้มแข็งหมู่8 4โครงการปลูกข้าวไร้เบอร์รี่เศรษฐกิจพอเพียง โดยมีท่านพระครูพิสารวัชร
แล้วเมื่อมาเปิดเป็นโรงเรียนแล้วทีนี้เราก็จะมีวิธีการในการเปิดเป็นโรงเรียนพอเพียง เพื่อให้เป็น ที่ศึกษาหาความรู้ พร้อมทั้งที่เราจะได้นำเอาสิ่งที่เราได้รับ จากตรงนี้นั้น เอาไปสู่ในการใช้ในชีวิตประจำวันส่วนหนึ่ง
ปฏิบัติงาน ในโรงเรียนเศรษฐกิจพอเพียง ได้ทำการ
ของนักเรียนโรงเรียนวัฒนาคม โดยมีแล้วเมื่อมาเปิดเป็นโรงเรียนแล้วทีนี้เราก็จะมีวิธีการในการเพื่อจะดำเนินไปสู่ ชีวิตที่ดีขึ้น แก้ไขอุปสรรคและปัญหาต่างๆในการดำเนินชีวิต ส่วนโรงเรียนพอเพียงแห่งนี้ที่ได้ตั้งขึ้นนั้นก็ เพื่อวัตถุประสงค์ดังกล่าว ตามที่ท่านรองนายกได้กล่าวไปแล้ว